สวัสดียามเย็นหาดแหลมสิงห์นะครับ โอ้โห วันนี้วันเสาร์ เต็มเลยนะจ๊ะ เอาเรื่องเลยเนี่ย อันนี้ หาดตรงนี้ นั่งพักผ่อนหย่อนใจรับประทานอาหารได้ฟรีนะครับ เต็มเลย คนเต็มเลย วันหยุดสุดสัปดาห์ วายซุนคิงเดินหามุมอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกันนะครับ เต็มเลยนะจ๊ะ ก็ มีร้านขายของมีที่นั่งฟรีนะครับ ตรง ริมหาดมีต้นสน บรรยากาศดีนะจ๊ะ ฝั่งนู้นฝั่งนี้เนี่ยฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นรีสอร์ทร้านอาหารที่พักต่างๆ ริมหาดไล่มา